วันนี้ผมจะมาพาโคโรจังหนีออกจากสวนสนุกแห่งฝันร้าย จากตัวตลกสุดน่ากลัว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ผม uke-uke นะฮะกับ korokero จัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
เย้นะวันนี้เราอยู่กันใน Roblox เนี่ยครับผม
เย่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  Carnival of
Terror เธอเลยทำไมอ่ะนี่หมิน
อะไรเธอ เฮ้ยมุกอะไร
แต่วันนี้เรามาเล่นเป็น map obby นะครับ Carnival of Terror นะแล้วก็หมาที่ไหนมันเห่าวะเสียงมันมาจากตรงนี้
บอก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 
เธอเป็นกบเธอเป็นกบ
โอเค
กบร้องไง น้ำมันแมว
เอาเหรอ
โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเราถูกล็อกในเทศกาลที่ถูกทิ้งร้างโดยตัวตลกชั่วร้ายอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันเฮ้ยมีเสียงหัวเราะด้วย
โอ้ยไม่จะหัวเราะ
หัวเราะชั่วร้ายเหมือนโคโรเลย
ทำไมเราเดินผ่านได้เลยไม่เห็นมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลย
นี่โคโรนี่มันก็กุกกิกได้นี่
เขาไม่กุ๊กกิ๊กอะเธอดูดิ
นี่เนี่ย
อ้าวกุ๊กกิ๊กอ๋อเมื่อกี้มันไม่กุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยอุ้ย
โอ้เห็นเราแน่เลยโอ้ยตายแน่
ลาวาว่ะโคโรไปได้ไหมโคโรอ้า
พูดมาก
เฮ้ยทำไมโคโรผ่านนะ
อ้า ตุยเย่เอ
ยืนรออ้ยู่โคโรข้างล่างมีปลาฉลามลาวา
ย
ไม่กลัวเลยเหรอ
แป๊บนึงกำลังตั้งใจอยู่
โคโรทำไมโคโรตั้งใจเล่นเกมแล้วโคโรไม่ฟังเขาเลยเลยแบบไม่ตอบกลับเลย
โอ้ยเวลามันโตอีกรอบนึงมันจะเสียเวลานะ
เฮ้ยโคโรข้างล่างมีอะไรอ่ะรูหนอนเขมือบโคโรเนี่ยเห็นไหมข้างล่างมีรูหนอนเขมือบโอ้น่ากลัวนี่ตามเขามาทางนี้ตรงนี้โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
โอ้เราได้ checkpoint แล้ว แล้วไปไงอะ
โคโรได้ดีๆนะ เขาเราเหมือนเขาตอนเล่นโรบอกกับ Minecraft แรกๆเลย เดินแบบขยบขยบกลัวตกอ่ะ
โอ้ยเราไปไงอะ
นี่ไง
ไหนเธอตายให้ดูหน่อยสิ
ไม่เอา โอ้ยโอ้ยเสียงไม่ไหวโอ้ยเสียงมันเอียนอาร์มันเยี่ยวลูกโป่งจริงอ่ะโอ้ยเสียวฟัน เสียวฟันมันรีบไปดีกว่าโคโรตามมาโอ้ยเสียวฟันที่ผ่านเลย
เขียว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 
อุ้ยเกือบหล่นแล้วโคโรเดินมาหน่อยระวังหล่นนะอุ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยเราไปที่ปลอดภัยดีกว่าเฮ้ย
แล้วกระโดดลงไปตรงนั้นเลยไม่ได้หรอ
ถ้าโดดแบนพอก็มาดิเออก็เตือนมาได้เลย
เราหัวเราะเราอะ โอ้ยเราหัวเราะเราใจมาดีไอ้
เออ
โอ้โห
อุ้ย
ต้องผ่านอีกแล้วเหรอ
โคโรแล้วตอนนี้ต้องแบบว่าคอยดูไฟด้วยนะโคโรเขาแนะนำว่าให้โคโรไอ้นี่หมุนเมาส์ให้มันมามองจากด้านบนน่ะมันจะดูได้ว่าเราโดนหรือไม่โดน
โอ้ยโอ้ย
วู้ไปแล้ว
อ้าวไม่อยากไปต่อแล้วรู้สึกเครียด
เครียดเลยเหรอข้างหน้าเป็นท่อเดินบนท่อแป๊บมองจากข้างบนเดินง่ายกว่านะ
แต่มันจะไม่ทันแล้ว
เอ้ย checkpoint อันต่อไปวิเล่นไปเสียวไปนะเนี่ย วิมีแมวด้วยพวกเรามาดูแมวที่ห้องเราไหม
ไม่เอาห้องเธอไม่มีแมวซะหน่อย
รู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าเธอเลี้ยงแมวมันก็ต้องได้ยินเสียงไหมอะเธอโง่เหรอ
เฮ้ยน้องอยู่ในห้องไง
เธอตรงข้ามกับคำว่าฉลาดคือคำว่าอะไร
คือคำว่าโคโล เฮ้ยอันนี้ต้องระวังโดนต่อยมันต่อยหรือมันจับวะ
จับ
ให้เขาลองโดนจับสักทีดิเป็นคอนเทนต์ที่ว่า
แล้วโดนจิตจะไปมีประโยชน์อะไร
เป็นคอนเทนต์ไงเฮ้ยอันนี้โคโรนี่จะไหวไหมแต่ง่ายอยู่นะ <laughs> เขาโดดมาถึงแล้วโคโรเพิ่งโดดอันเดียวเอิด
โอ๊ยเงียบเงียบแล้วเดี๋ยวเฮ้ยกว่าจะถึง
เฮ้ยอันเนี้ยเขาไม่ค่อยชอบเขาว่าอันเนี้ยยากไอ้พวกอย่างเงี้ยแต่อันนี้ของโรบอกไม่ค่อยยากเท่าไหร่วะมันยื่นมาเยอะพวกมินิโบกับ
อ่ะเธอนำไปก่อนเลยเธอนำไปก่อนเลย
ไมคราฟอะยากอุ้ยเริ่มสูงเริ่มยากขึ้น มันเริ่มโดดห่างมันเริ่มโดดห่างว้าวอันสุดท้ายน่ากลัวสุดโอ้ checkpoint แล้ว ต้องให้กูโดดไปถึงไหนเนี่ยไอเวนเนย เดินบนท่ออันเล็กจิ๋ว
โอ้ย
โอ้แล้วข้างล่างเป็นแบบว่าขาวๆน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมโอ้ยไปแล้วนะมาอ๋อเขาตายตรงนี้แหละเธอ
โคโลโคโลต้องมาต้องเอาชีวิตรอด
โอ้ยมันท่อมันเล็กเกินไปอ่ะ
อ้าเกือบแล้วกูเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโคโล <laughs> เมื่อกี้โคโลเหมือนกั้นใจวิ่งอ่ะ
อ้า
เฮ้ยโคโลโดด
โอ้ยเธอ
<laughs> เกือบแล้วโคโลโดดเบี้ยวเลย งงเมื่อกี้คือกระโดดเดียวซ้ายทำไม
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เธอเราจะเดินมาตรงนี้นี่มีจุด save เฮ้ยตรงนี้สบายหน่อยตรงนี้ยังไงก็ไม่เสียวตกเฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนแล้วโคโลวู้ขึ้นมาบนสวนสนุกแล้วขึ้นไปทางไหนวะ
ไปเล่นตรงนี้
อ้าวอ้าวโคโล
อ้าโดนเจือดเลย
อ้าหยุดได้อย่าทำฉันโคโลตัวใครตัวมันนะ <laughs> ตัวตลกมันงู <laughs> มันเดินตามเขาแล้วมันขึ้นบันไดไม่ได้มันกระโดดขึ้นได้เลยเธอวิ่งมาตรงๆเลยเธอแค่วิ่งหลบมันแล้วก็วิ่งมาตรงๆแล้วก็โดดขึ้นมาเลยถึงปุ๊บกระโดดขึ้นมาเลยนะ รอแล้ว ขึ้นคนละอันแล้วแล้วลงไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ไม่น่าขึ้นมาเลยคุณโลข้างบนมันเป็นทาง อ๋อมันวาร์ปมาให้ด้วย
โอ้ยเหนื่อยจังกับไอ้ทางแบบเนี้ย
คำถามคือเขาต่อไม้ยังไงให้มันยืดออกอย่างนี้ได้เฮ้ยได้อยู่โอ้โหลูกโป่งอีกแล้วไม่อยากเล่นลูกโป่งเสียงมันเอียดอาร์ตอ้า โอ้ยโอ้ยเสียวฟัน
โอ้ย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 
เช่นมีชั้นเดียวเท่านั้นคือกระโดดขึ้นไปบนเรือดิฟ
โอ้ย
<laughs> นี่คือเรือดิฟเหรอนี่มันเครื่องเล่นนี่นี่นะเฮ้ย เขาล้มมาขึ้นเครื่องอ่ะ อ้า
ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ เสียงดังมากโอ้
ไม่เห็นเป็นไรเลย มาค้าง
น้องๆหูเตกอะ นี่
เฮ้ย
มันจะมีต่อทำไมด่านนี้มันนานจังวะ15 นาทีแล้วยังไม่จบเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
เธอตายโอ้ยรอดอ่ะ
เฮ้ยเรารอได้ไงอ่ะ
โอ้เธอข้างหน้าก็น่ากลัว
เฮ้ย
อดได้
ไปแล้วอุ้ยรอดเราต้องวิ่งตอนที่มันแบบสับลงมาแล้วมันจะค่อยๆขึ้นใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก ต้องวิ่งตอนที่มันผ่านหน้าเราไปอ่ะโคโระผ่านปุ๊บวิ่งเลยเฮ้ยก็ผ่านแล้วแต่ต้องเดินมา
ผ่าน ผ่าน ไม่ผ่าน
เฮ้ยเอ้า
งง
<laughs> ตอนแรกไม่ตาย
เฮ้
โอ้ยดีใจด้วย ต้องเข้าไปในนี้เด็ก
กระโดดเข้าไปเลยปะ
วู้ฮู้อ้าว
ว้าโอ้โหโอ้โหยังโอ้โห
นึกว่าจบแล้วค่ะ
โอ้ ยยังไม่จบอีกเหรอโอ้เธอกระโดดอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยเมฟนานมากโอ้โหแล้วอันนี้
ล่วง
เย้มาแล้ววู้ฮู้
นี่ล่วงสองรอบแล้วนี่โอ้โห
โอ้ยคุณโลอันนี้โอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ต้องรีบวิ่ง วิ่งตามมันตามไฟ โอ้ยไฟไล่ตูดไปแล้วค่ะ เมื่อนี้ก็ต้องรีบมากๆเลยนะเย้ผ่านแล้วคนเราอยู่ตรง <laughs> คนเรายังไม่ผ่านไอ้ไม้ได้อีกเหรอ โอ้โห
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยากมากยากมาก
อุ้ยผ่านแล้ว
โอ้ยมันพุ่งมาเลย
ว้าว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยเอาไม่ได้ความเร็วไม่ได้ความเร็วไม่ได้ความเร็ว
พุ่ง มันเธอพุ่งเราเธอต้องไปกระโดด
ใช่ใช่ใช่เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาเอาวะเอาวะดีนะเล่นโซนิกมาก่อนอะ
ไม่ถึง
ฮะเธอต้องวิ่งวิ่งเลยอะแบบว่าห้ามหยุดอะห้ามเบรก วู้ฮู้มาแล้วเฮ้ยอันนี้เราเลยเคยเล่นอยู่มันมี map ที่ชื่อว่าแบบว่า Dead Run หรือ Speed Run นี่แหละมันจะแนววิ่งเร็วแล้วก็ต้องวิ่งแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
แต่ว่าเขาไม่พาโคโรไปเล่นแบบนั้นเพราะว่าโคโรน่าจะตุยเย่แน่นอน1,000,000%
ทำไมเธอแช่งเราอย่างนั้น
มันมีประมาณเป็นพันด่านอะเขาเคยเล่นไปไกลสุดประมาณ 300-400 ด่านโคโรต้องแบบว่าวิ่งมาแบบว่าไม่ต้องคิดเลยกระโดดถึงที่ปุ๊บกระโดดเลี้ยวกระโดดโจดโดนเงี้ย
เออไม่ไหว โอ้ยมันเบรกอะเมื่อกี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยคุณโรผ่านแล้วเว้ยไป
เอาน้องไม่รู้หรอกว่าวิ่งไปกี่สิบรอบ
นึกว่ามันจะจบแล้วยังไปอีกเดี๋ยวนี้ก็โอ้ยนี่เป็นแบบกระโดดสูงคุณโรวู้แล้วอ้า
โอ้โหยากจัง
มันกายยากมากวู้ฮู้ต้องเล่นขอบต้องเล่นขอบต้องเล่นตรงนี้โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงใช่ไหม นี่แหละเขารู้อันนี้แหละเขารู้อันนี้อันตราย ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ไม่เห็นขึ้นได้เลยอะขึ้นยังไง
กระโดดดิ เฮ้ยนี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเย้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ้อยได้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องดีเร็วอีกแล้วโคโร
อ้าล่วงเลยเลี้ยวปุ๊บล่วงเลย
สู้ๆ ไปแล้ว ตาย
อ้าวผ่านแล้ว
โคโรผ่านแล้วว่า เขาโดดไม่ผ่านอ่ะเขาโดดแล้วชนน่ะโดดไม่ถึงอ่ะไอ้ตรงเนี้ยโอ้ได้ได้แล้วได้แล้ว ว้ามาแล้ว
เย้ อันนี้จบยัง
ที่นี่มันน่ากลัวแต่เรายังติดอยู่ในเทศกาลมันบอกว่าเรายังไม่จบ
ทำไมจบเล ยไม่นะ
เข้าไปในปากตุ๊กตานี่ตัวตลก โอ้ยนี่บ้านผีสิงหรือเปล่าทำไมมันนานจังวะมัน โอ้โหลากเตะสลายมันโคโรผ่านเนี้ยได้จังเลยอะด่านนี้
เขาไม่รู้คิดว่าถ้าหยุดแล้วต้องตายแน่นอน
โคโรเริ่มเก่งแล้วว่ะเริ่มเซียนว่ะเขายังไม่ผ่าน
อ่ะเธอมาเธอมาโหมาอีกเจออีกเยอะเลยเธอพี่แววดำพรื้นี่
โคโรพูดพี่บ่าวตลกอะทุกคน
พี่วาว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 ให้ลองหัวเราะเหมือนตัวตลกเมื่อกี้ไหม
โอ้ มันไม่ตลกเท่าพี่บ่าวหรอกจริง โอ้ผ่านแล้ว
น่าจะต้องห้ามวิ่งไปชนมันนะ
อุ้ยกระจอกผ่านแล้ว
เย้ไปเลย
เย้ เย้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 ไปดิไปดิไปเลยนำเลยไปเลย
ไปเลย ไป อะไรเนี่ย
โอ้โหเห็นแล้วมึนหัว โอ้มันจะหายไปคุณโลคุณโล เราต้องโดดแบบมีชั้นเชิงด้วยนะอุ้ยได้อยู่อ้าอ้าอ้า
อ้าวผ่านแล้ว
โอ้ยคุณโลผ่านได้ยังไงอะคุณโลมัน professional เกินไปแล้ว
ผมอยากทำเลย
โอ้เขาผ่านแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันถอยหลังแต่เราต้องผ่านไปให้ได้
ได้ใช้วิธีโดดเอาคุณโลถ้าจากเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบเร็วๆอ่ะมันมองไม่เห็นไงประเด็นน่ะฟึบฟึบเฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วว้าว
อ้า อ้า
พี่โคโรไหวไหม
อ้า
เมื่อพี่โคโรสู้ชีวิต
เอ๊พี่พีดาบ้
เย เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยเราจะได้ขึ้น roller coaster
นี่รถไฟเหาะนี่นา
ไม่น่าได้ขึ้นนะมันเละเทะ
โอ้
อ้าวขึ้นไปแล้ว
อ้าว
อ้า
โอ้ my god มันขึ้นมาสูงมาก
อ้า
โอ้
อ้า
โอ้ โอ้
อ้า
โอ้ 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 my god โอ้ โอ้ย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  ว้าว อุ้ยน่ากลัว อุ้ยรถไฟพัง เฮ้ยเบอร์จบแล้ว
รถไฟลอยอะ
จบแล้วหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้คือเราหนีได้แล้วเย้
อ้าวแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วเขาวิ่งเข้าชมพูมาคือโอ้ยมันพามาอีกด่านหนึ่ง
จริงเหรอ
<laughs> มันพามาอีกแมปหนึ่งอันนี้คือเราไม่ต้องมาก็ได้งั้นวันนี้เราไว้เท่านี้แล้วกันเนาะอันต่อไปมันคืออะไรไม่รู้อะ
ตอนนี้ก็ยาวเปื่อยแล้ว
จริงไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บายจ้าบ๊ายบาย
เซนเซีย เธอจงโบยบิน เหินไปสู่ฟ้า